Hello สวัสดีครับกลับมาพบกับเบลนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ในคลิปที่แล้วโบได้สร้างสะพานแบบนี้ไปใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับเบลจะมาสอนการทำพลุอัตโนมัตินะครับ ซึ่งพอเราทำปุ๊บ มันก็จะชิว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 ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันไล่คนเลยนะครับ ชิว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 ไปเลยนะครับ เหมือนไล่คนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับโบจะขอวางนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จเลยเบลลืมนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปหาอุปกรณ์พลุที่เราต้องการนะครับ อุปกรณ์นั่นก็คือ คุณจะต้องใช้ dispenser นะครับ แล้วก็เอาของพวกนี้เก็บก่อนนะครับ ขัดขวางนะครับ dispenser แล้วก็บล็อกสักสามบล็อกนะครับ เบลเลือกบล็อก บล็อกอะไรดีครับ เบลเลือกบล็อกนี้นะครับ พูนพูน นี่คือบล็อกนะครับ หลังจากนั้นให้คุณเอา เขาเรียกว่าอะไรเบลไม่ได้เล่นนานนะครับ redstone นะครับ แล้วก็อะไรอะ comparator นะครับ แล้วก็เอ่ออะไรนะ redstone torch นะครับ หลังจากนั้นให้คุณเตรียมส่วนประกอบของพลุนะครับ พลุมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะสร้างพลุโดยกลางน้ำเลยนะครับ โอเค ให้คุณวางไปแบบนี้นะครับ เอ้ย มันวางยังไงวะ ให้คุณวางมันไปแบบนี้นะครับ วาง redstone วางอันนี้ วางอันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้สิครับ มันต้องเป็น อะไรนะ อะไรอะ redstone อะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้หยิบมาเลยนะครับ ถ้าคุณวาง redstone ถูกทิศทางนะครับ ไฟมันก็จะกระพริบวนไปวนมาแบบนี้นะครับ และเมื่อคุณวางถูกทิศทางแล้วให้คุณวางอันนี้ลงไปนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ dispenser นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณวางส่วนประกอบของพลุออกไปนะครับ ลงไปนะครับ ไม่ใช่ออกไปนะครับ ก็คือส่วนประกอบของพลุก็คือ ให้คุณหยิบพลุนะครับ พลุพลุพลุในตัววางได้9ช่องนะครับ ดื้อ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 โอเค หลังจากนั้นวาง จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เอ๊ะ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  ฟังฟังฟัง เต็มแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าแบบนี้ ยิ่ง ก็จะ นะครับ มี dispenser 2ชิ้นนะครับ คุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะหมดไวนะครับ คุณเตรียมพลุไว้ให้พร้อมนะครับเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 ในตัวครบแล้วย้อนกลับมาใหม่นะครับ เบลขอเอาอันสุดท้ายก่อนนะครับ ตรงนี้ได้มากเท่าไหร่ ว้าว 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 สวยจริงๆเลยนะครับ ดูดูดู ในที่สุดมันก็จะแตกกระจายสวยแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ตอนครั้งที่เบลเด็กที่เบลยังไม่เคยอัพคลิปนะครับเบลก็ทำแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน